ทำมูนาเอากับอะไรเนี่ย
ทอดกระดูกหมูเสร็จแล้ว
เรือหมูนางเดียว
ก็ต้มยำ เออขาเก๋ให้พ่อเขาหน่อย
สามอย่าง ต้มไหมนะ
ต้มยำขาขาขาหมูอ่ะขากิ กำลังต้มอยู่ กำลังต้มอยู่
พี่ครับเปลี่ยนเป็นเบรกหน้าพี่ ทั้งวันอะวันเนี้ยทั้งวันอะอย่างเงี้ย โอ้งอแงฉีดยามางอแง
ปูผ้าให้ลูกด้วย
มาซื้อเหล็กเส้นนะครับ
ต้มแบบไม่ไหวแล้วหนักยี่สิบเซน
วันนี้มาซื้อ
ไอ้มันมันอะไรกี่เส้นห้าสิบอะ
ซื้อเหล็กเส้นทำชั้นวางของนะครับ ที่
ราคาร้อยสิบสี่
Hardware House คือ ของถูกมาก มีครบวงจร
ของที่นี่เยอะมากเลยนะ ไม่เคยเข้ามา
ขนาดขนาดนี้บางคนยังบอกว่าน้อยเลย
โอ้โหใหญ่มากเลย
แล้วที่นี่ของแพงอีกไปซื้อที่อื่นอีกไหนแพงกว่า นี่ครับผมหนึ่งจุดหก ดูอะไรก่อนก็ได้พี่เดินดูก่อน
หนึ่งศูนย์สองห้าสองหนึ่งศูนย์เก้าการตรงมาเลย
นะ
โอ้โห
หนึ่งจุดหกยี่สิบเส้น หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
อ่ะถูกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถูกแล้ว
ใช่เหรอ
โอนบอกของน้อย
มึงถูกกันหนึ่งศูนย์เก้าถูกป่ะ
ถูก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 ไอ้เท้าวอนเนี่ย ไอ้และไอ้นู่นมาที่เพราะว่ามันถูกไงโอ้โหนี่ไม่ต้องไปใช้กันเลยนะเนี่ยการอีกอีกหน่อยตรงบ้านเราต้องมีอย่างนี้ใช่ป่ะ
พอมันที่ไม่มีที่มันมันน้อยไงที่บ้านเราอะ
เออที่มันต้องมาเนี่ยนะ โอ้โหที่นี่มีทุกอย่างเลยนะ ได้ระบบไหน
โอ้ ว้าวดิสามสิบห้า
รู้ไม่ต้องไปซื้อไหนอะ
พ่อรู้จักไอ้นี่ป่ะ ถามแม่ดิแม่แม่มาจากไหนไอ้กล่องนั้นอะไอ้กล่องพ่อเห็นกล่องที่บ้านป่ะที่แม่ทำอะ
กล่องอะไร
ไอ้ที่วงกลมสีของที่แม่เขาทำกับโรงงานน่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ไม่ใช่อยากรู้ว่าไอ้ที่แม่ทำมันเป็นรูปร่างยังไงก่อนทำอะ
เป็นกล่องกระดาษใส่ของมา
อ๋อกล่องกระดาษทั่วไปอะ
เออ
ห้าสิบบาทเองอะ
กล่องกระดาษที่มันกล่องกล่องเมื่อก่อนเราออกได้เดี๋ยวนี้เราออกมาไม่ได้
นี่คือเครื่องมือ
โอ้โหเนอะ ไม่เคยเข้ามาเนี่ย
เนี่ยร่างไงโอ้โหเครื่องดีก็มีของถูกก็มี
ในเครื่องราคาในเครื่องแล้ว
ก็แล้วแต่พ่อจะเอาเกรดไหนดูเดี๋ยวมียันสองหมื่นเลย พ่อดูเครื่องเชื่อมดิ
มีป่ะ อ๋อไปธุระไง
พ่อรอ
โอ้โหนะ
โหเครื่องปั่นไฟนะ
ลงทุนเยอะนะ
พ่อพ่อสบายละ
ว่างเลย
เดี๋ยวอันนี้ลูกค้าไปเปิดบิลตรงเคาน์เตอร์เซอร์วิสมาให้หนูนะคะ
ตรงไหนตรงนู้นเหรอ
อ๋อเดินเล่นได้นะ
เดินได้ก็เดินชมนะ
สมาชิกค่ะ
ไม่มีครับ
สมัครเลยไหมครับ
สมัครเลยครับสมัครเลย เดี๋ยววันหลังเรามาซื้อของจะได้
ใช้อะไรครับ
ใช้บัตรประชาชนใบเดียว
สมัครเลยเดี๋ยววันหลังเรามาซื้อของจะได้ส่วนลด ของเสริมเข้ามา
พ่อบอกเขายังว่าส่งที่ไหนบอกเขายัง
ยังยังเดี๋ยวก็ไม่ถามบอกให้ไปส่งด้วย
อ๋อ
คิดยังไง ถามถามมาแล้ว
เดี๋ยวรอกันเนี่ย
ไม่ถาม
ลูกค้าอันนี้เขาเลิกขาย
ไอ้พี่
แผนกน็อตวสองค่ะวเจ็ดโอไหน เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งอันนี้เดี๋ยวเราไปเปิดที่แคชเชียร์
เปิดที่ไหน
แคชเชียร์ค่ะพี่เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวรอก่อนบอก
แล้วเชียร์นู่นเหรอ อยู่ข้างล่างมันใหญ่นะ
จออันเนี้ยบาร์โค้ดในระบบมันขึ้นว่าไม่ใช้แล้วอ่ะ
รอก่อน บาร์โค้ดน่าจะยกเลิกไปแล้วมั้งบาร์โค้ดนั่นน่ะ
สีมันสีเทาๆเมื่อกี้สีอะไรสีเทา
สีขาวสีขาว
สีขาวสีเทาอะ
สีขาว สีขาวพี่
เมื่อกี้เมื่อกี้มันมีอยู่แล้วมันอยู่ที่ร้านอยู่ข้างร้านนี่
อ๋อต้องครั้งแรกก็ต้องทำเรื่องนี้ก่อนครั้งสองมาก็เสร็จเลยถ้าจ่ายตังค์จบ อ๋อ ที่ต้องรอนี่เพราะว่าเป็นงานสั่งไงก็ต้องใช้ผ่านนี้ก่อน ออกบิลให้ใช่ไหมล่ะ
เออเอาไม่ใช่ ใหญ่นะ มาตรฐานเลย กระบงกระเบื้องมีทองมีอย่างเงี้ยนะ
เขาเบอร์ข้างหน้าไงใช่ไหมล่ะ
เออดูหน้าร้านไม่ใหญ่เนาะ หน้าใหญ่เลยไอ้เหี้ยจ้างยามมันอันตรายเนี่ย โอ้โหคนมาซื้อเยอะนะไทยถาวรถึงแย่อย่างเงี้ยดู ที่มันใหญ่ด้วยนะ เนี่ยดูจะซื้อทุกอย่าง ผ้ายังมีขายนะ ไม่เคยเข้ามาเนี่ย
ยังไม่เคยเหมือนกันเห็นก็บอกของถูกแต่ไม่เคยมาที
ก็ว่าของถูก โอ้โหมาก่อสร้างโอ้แล้วฝากซื้อน็อตไว้ เออ
แถมฟรีพวกรู้เหมือนกันแถมฟรี
เออ
ไปดูราคาใหม่ถ้าเถอะที่มันลกเลิกบาร์โค้ดเพราะว่ามันเป็นราคาใหม่หรือเปล่า ใช่ปะล่ะ เราก็ไม่รู้ว่าราคาใหม่
เมื่อกี้เท่าไหร่
ร้อยสิบสี่บาทบอกแต่ว่าราคาปกติอะร้อยสิบเจ็ดรวมแวตอะแต่บอกว่า ร้อยสิบสี่อยู่แล้ว
หาสินค้าอะไรป้าจ๋าสั่งได้ค่ะ
รอรอครับ
ไม่ใช่ครับรอรอเหล็กอยู่เราตรวจสอบอยู่
ถ้าเครื่องเชื่อมมันมีราคาเริ่มต้นที่พันหกเอง
มันใช้วอลตัดกันตลอดดูเลยป่ะ คนไม่มาก็เยอะ มีทุกระบบเลย
นี่แมสอย่างดีนะ
นะ
แมสปิดปาก
ไหน
เก้าสิบบาท อย่างดีเนี่ย
อ๋อ
อ๋อมีดอกสว่านด้วยข้างใน มีไข่อันผ้าคีริ้วอะ
อืม
<laughs>
ยอมรับครบวงจรแล้วนะ
ริเบอร์วาดี้
อย่างนี้แต่ละแผนกต้องต้องเรียนรู้เลยนะ อะไรอะไร สีคือสี
มันถ้าได้สีขาวก็ดีไม่ต้องทาสีเลย ตอนแรกถ้าได้สีเทาก็จะทาสีหน่อย
เอาไปเลย
ชมพูไง
โอ้ไม่ต้องไปท้าแล้ว ท้าทำไมเปลืองเสียเวลา ไปปรับราคาบอกว่านานยัง
คิดเหมือนกันเนี่ย
มาละมาละ
เบอร์โทรค่ะ เบอร์โทรจ้ะ
ศูนย์เก้าห้า
มาโทร
สองเก้าสอง สี่สี่หกเก้า
เจ็ดสี่
สี่สี่สี่หกเก้าพี่
สี่สี่หกเก้าศูนย์เก้าสองเอ้ยศูนย์เก้าห้าสองเก้าสองสี่สี่หกเก้า
ครับผม ครับ ครับ
อ่ะได้แล้ว
ลอง
นี่เป็นไง นี่ดีกว่าเร็วอ่ะ
บอกเขาว่าฝากส่งใช่ไหม
เอาใครส่งด้วย
ก็ฝากส่งด้วย
อ๋อ เหนื่อยนะ ไม่ได้หยุดกันเลย
เครื่องปั่นไฟแค่สี่พันเก้าเอง ลองเวลยี่ห้ออะไรไม่รู้ ข้างบนนะไม่ใช่ข้างล่างข้างบน พกพาได้
ต้องดูเลยปั่นใช้อะไรปั่นไอ้เครื่องเล็กปั่น
เปิดไฟได้เฉยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือเปิดไฟได้เฉย
อืมต้องดูด้วย
คือเปิดไฟได้
นี่ก็ใช่
พ่อหนุ่น ครับพี่อันนี้ฝากส่งได้ครับ
ส่งด้วยเหรอ
ครับผม
ส่งที่ไหนอะ
สินทิวาครับพี่
อันนี้ติดต่อไปยัง
เขาบอกว่าให้ไปติดต่อที่พี่อะครับ นี่ปากกาวัดแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ไหม
ปากกานี่ไงพวกขีดอะ
อ่า
งานอะได้ปะล่ะ ศูนย์เนี่ย
อันนี้ส่งตรงไหน
สินทิวาพี่
ตรงตรงไหนของสิน
จบจบ
ซอยเดียวเบสบีมอะพี่
ฮะ
ซอยเดียวกับเบสบีมอะ
ซอยเดียวกับเบสบีมได้
ตรงข้ามแม่ทองร้านทองแม่กีฬาอยู่ยัง
พี่พี่เขียนให้หน่อยก็ได้
ได้ได้ได้
แล้วก็
พี่ปากกาปะ
ร้อยห้าสิบ
แต่คงเข้าใจไหม
พอแล้ว
อืม
เดี๋ยวให้เขาดูกัน
นี่พี่
ตั้งใจให้นู่นเลยใช่ไหม
ค่ะตามจ่ายนู่นค่ะ
ครับครับเรียบร้อยยังนี้หรือยัง
เรียบร้อยค่ะ
รอรอ
เออเรียบร้อย แล้วก็คิดคิด
สองเส้นค่าบริการส่งแป๊บนึงนะ
ครับผม
ร้อยห้าสิบบาทสองพันหกร้อยสี่สิบสาม พันรับมาสามพันนะคะ
เท่าไหร่
สองพันหกร้อยสี่สิบสามบาท ก็คราวหน้าถ้าเราจะวัดเราก็ เราก็ตัดหนึ่งเมตรเลยใช่ไหมล่ะ ถูกไหมตัดหนึ่งเมตรแล้วก็สองเมตรยัดรถ
เดี๋ยวเพิ่งเราต้อง
ไม่ใช่พูดถึงว่าหลังอ่ะ
ตั้งขึ้นก่อนแล้วก็มาตัดทีหลัง ต้องตั้งแล้วตั้งเขานะ
เดี๋ยวรอไปเซ็นไปก่อน
แต่เขาบินไปแล้วเราบินแล้ว เราเก็บตังค์ก่อนแล้วก็
อันนี้เรียบร้อยจ้า
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ใช่ไหมใช่ไหม ถูกไหม
อะไรเนี่ย
เสร็จแล้ว
สว่างไหม
ก็คือพูดถึงก็ข้างล่างแล้วเราก็ถ้าถ้าตัดหนึ่งเมตรได้รถรถเก่งยัดได้ถูกป่ะสองเมตรอะถูกป่ะ
มันไม่ไหวอ่ะเก็บไป
ถูกป่ะล่ะ
ไม่ใครมานั่งตัดเลยที่นี่มีไฟไม่มีอะไรเก็บบินก่อนไป
ถูกป่ะล่ะ
อะไร
ก็ถูกกันนะเสร็จแล้วนะ
ก็เก็บดิก็เก็บบินดิแล้วไป
ไป
ไป ไม่ใช่
ครับ
ไม่มีครับเดี๋ยวสั่งเอาไว้ครับ
ฝากส่งพวกนี้ครับ
ตรงนี้จะไปส่งที
ครับ
อ๋อต้องผ่านนี่นะ โทษทีนะครับผมไม่รู้
แล้วบัตรสมาชิกนี่คือต้องต้องต้องใช้ตอนที่จ่ายตังค์ใช่ไหมพี่
อ่าใช่
อ๋อครับ
เอาคราวนี้จะได้ใช้ป่ะ
ไม่ไม่ได้ใช้ <laughs>
อ่ะเมื่อกี้ไม่ได้ส่งให้เขาเหรอ
อ่ะผมคิดจริงแล้วเขาก็เขาคงยุ่งกับไอ้นี่ไงเขาส่งไงแล้วหรอกรอบแรก
ก็เลยไม่ได้ส่งให้ครับ
ก็ยื่นให้แล้วเขาไม่เขาไม่เขาไม่ เขาไม่ได้สนใจเขายุ่งไงไอ้ค่าส่งนี่ไงก็เลย ให้ลักไปเถอะ
หกสิบบาท
อืมแต่มันไม่เกี่ยวอ่ะมันไม่เกี่ยวอะครับเก็บแต้มไม่เฉย
อ่ะอย่างเงี้ยกลับไปส่งได้
นะ
บอกนะไม่ได้ เอาไม่ค่อยได้ซื้อ
อืม
ตาย
เขาเด็กฉากไง
เข้าข้างหลังแล้ว
มาโค้ดไม่ได้
ตามเยี่ยมไปเลยนะ
เราเด็กงานก่อน
เห็นตูดกูอีก ทำไม นู่นอ่ะข้างในอ่ะ
อันนี้เราอยู่น็อตเครื่องห่างเห็นไหมน็อต
เอามาใครอ่ะ อ๋อสายตรวจเอามานี่เลย